สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าววงการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้นะมีอัปเดตนะครับผมเรื่องของเชลซีสนใจซาบิซิมอนกองกลางนะครับผมตัวรุกของอาร์เบไลป์ซิกนะไลป์ซิกอีกแล้วกูจะบ้าตายแล้วก็ตอนนี้อาร์เซนอลเปิดตัวโนนี่มาดูเอเก้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเมื่อวานผมทำไลฟ์ไปนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในรายละเอียดอีกทีนึงแล้วก็ฝั่งของแมนยูอาจจะยื่นซื้อนิโคลัสแจ็คสันก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ้าวเพราะฉะนั้นเนื้อหาจะเป็นยังไงไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะไปเริ่มกันที่ คนนี้ก่อนเลยแน่นอนนะครับผมโนนี่มาดูเก้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะเซ็นสัญญา ห้า ปีกับอาร์เซนอลนะครับผมค่าตัวเนี่ย สี่สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับผมจะมีโบนัสอีกประมาณ สามจุดห้า ล้านปอนด์รวมแล้วเนี่ยประมาณ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นะครับผมตอนแรกเนี่ย เมื่อคืนประมาณแบบห้าทุ่มครึ่งมั้งห้าทุ่มครึ่งนะโอ้โหมาดูเก้นี่มาโพสต์ใน อินสตาแกรม ของตัวเองนะโพสต์อำลาเชลซีแบบซึ้งมากเลยนะครับผมตอนแรกก็ เออแบบ เอ้ยโพสต์ก่อนแล้วก็วันนี้มั้งแล้วก็ค่อยจะมาแบบเปิดตัวกับอาร์เซนอลโอ้โหไม่ไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมอ่ะเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาดูเก้เนี่ยโพสต์ใน ไอ จี ของตัวเองนะบอกว่าเรียนสโมสรฟุตบอลเชลซีที่รัก ผมเนี่ยจะขอบคุณสามปีที่ผ่านมานะทุกๆคนในทีมงานที่ช่วยเหลือผมในเส้นทางนี้ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนร่วมทีมของผมนะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างผมเนี่ยจากไปด้วยความรักและความเคารพต่อพวกคุณทุกคนเราเนี่ยทำสำเร็จเป็นอย่างมากเลยในฤดูกาลนี้นะและผมขอให้พวกคุณเนี่ยมีแต่สิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาสำหรับเอนโซ มาเรสกาเนี่ยมันเป็นเกียรติที่ได้เล่นภายใต้การคุมทีมของคุณนะขอบคุณที่พยายามทำให้ผมเนี่ยดีขึ้นในฐานะนักเตะและก็คนคนหนึ่งสุดท้ายขอบคุณแฟนบอลเชลซีทุกคนขอบคุณกับความรักการยกย่องแม้กระทั่งเสียงวิจารณ์ผมขอขอบคุณทุกอย่างนะผมจากไปด้วยความทรงจำที่ดีและไม่มีที่สิ้นสุดด้วยเหมือนกันเออสั่งซึ้งเลยอย่างซึ้งโพสต์เสร็จปุ๊บครึ่งชั่วโมงมาแม่งโพสต์อย่างนี้เลยนะครับผมอาร์เซนอลเปิดตัวโนนี่มาดูเก้เป็นที่เรียบร้อยนะก็ อย่างที่บอกไปเมื่อวานเนี่ยผมทำไลฟ์ไปเนาะว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้มาดูเก้ไปมาดูเก้อาจจะปังกับอาร์เซนอลก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเหตุผลเป็นยังไงไปดูข้างบนแล้วกันนะครับผมทีนี้เอาสถิติมาเพิ่มเล่าให้ฟังด้วยนะจากสควอตก้านะครับผมบอกว่ามาดูเก้เนี่ยมีการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมากที่สุดเลยนะสามร้อยสี่สิบเก้าครั้งและก็การเลี้ยงบอลเนี่ยผ่านคู่แข่งมากที่สุดเลยนะหนึ่งร้อยสิบห้าครั้งในพรีเมียร์ลีกมากกว่านักเตะเชลซีคนอื่นๆนะนับตั้งแต่เขาเนี่ยย้ายมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะบอกแล้วสไตล์การเล่น เหมาะกับอาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับผมอาจจะรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยไปดูกันในไลฟ์แล้วกันนะทีนี้ ยังไม่มีแค่เท่านี้นะฝั่งของสื่ออย่าง Arctic ยู เค เนี่ยก็มั่นใจด้วยนะว่า ฝั่งของมาดูเก้เนี่ยอาร์เซนอลนะเขาก็มองว่าจะเป็นดีลที่คุ้มค่าด้วยเหมือนกันนะครับผมอันนี้เนี่ย เออใช้คำว่าเป็น Arctic ยู เค Staff แล้วกันนะโอ้โหเพราะว่ามีหลายคนเลยเนี่ยเจมส์เอ่อเจมส์แม็กโทลัสนะครับผมแล้วก็เออเซบาสเตียนเซฟฟัตบีเอออะไรนะเออ เซฟันเซฟาอะไรนะเซบาสเตียนสแตฟฟอร์ดบอลโอ้โหชื่อแม่งกว่าจะจำได้แล้วก็ไซมอนจอห์นสันของ Arctic ยู เค นะครับผมมีการช่วยกันเขียนบทความนี้ขึ้นมานะเขามีการบอกว่า โนนี่มาดูเอเก้เนี่ยตอนนี้เป็นนักเตะของอาร์เซนอลแล้วนะและการย้ายตัวเนี่ยทำให้เกิดความไม่พอใจกับแฟนบอลบางส่วนของอาร์เซนอลด้วยนะแม้ว่าในที่สุดเนี่ยการย้ายทีมจะเสร็จสมบูรณ์แล้วด้วยค่าตัวเริ่มต้นนะ สี่สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์และอาจจะเพิ่มไปถึง ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ด้วยโบนัสต่างๆมาดูเอเก้เนี่ยเคยประสบปัญหาบางอย่างที่เชลซีนะรวมถึงข้อกรณีที่มีการทะเลาะกันเกี่ยวกับจุดโทษกับนิโคลัสแจ็กสันนะแล้วก็การแสดงออกที่ไม่พอใจในโซเชียลแต่ยังไงก็ตามเขาเนี่ยยังคงเป็นผู้เล่นตัวหลักในทีมนะได้รับการยกย่องจากเพื่อนร่วมทีมรวมถึงสตาฟนะครับผมและการคว้าแชมป์ฟุตบอลสโมสรโลกด้วยแฟนบอลของอาร์เซนอลบางคนเนี่ยไม่พอใจกับการเซ็นสัญญาครั้งนี้นะเนื่องจากประวัติการย้ายตัวของนักเตะอย่างเชลซีเนี่ยมาที่อาร์เซนอลนะครับผมโดยมีคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเยอะเหมือนกันนะมันจะเป็นปีเตอร์เช็คดาวิดลุยนะครับผมวิลเลียนนะและล่าสุดลาฮิมเซอร์ลิงด้วยเหมือนกัน แต่ในส่วนของมาดูเอเก้เนี่ยฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยยินดีนะครับผมแล้วก็ฝั่งของนักเตะเองเนี่ยก็มองว่าเป็นโอกาสที่จะได้พิสูจน์ตัวเองในลีกสูงสุดต่อไปนะและเชื่อว่าการที่ย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยกลายนะครับผมได้เป็นเล่นให้กับทีมเนี่ยเต็มตัวนะด้วยผู้เล่นที่มีประสบการณ์และก็ความเป็นผู้นำโดยเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะหลายๆคนของอาร์เซนอลนะจากการเล่นทีมชาติอังกฤษด้วยอาร์เซนอลเนี่ยมองว่ามาดูเอเก้เนี่ยเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงนะมีความเร็วความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและความสามารถในการเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งทั้งปีกซ้ายปีกขวาซึ่งจะช่วยเพิ่มทางเลือกให้กับทีมในการแข่งขันระดับเนี่ยครับพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยุโรปต่อไปการย้ายทีมของมาดูเอเก้เนี่ยจะเพิ่มความหลากหลายในแนวรุกให้กับอาร์เซนอลนะและหากเขาทำผลงานได้ดีการย้ายทีมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแม้ว่าจะมีการวิจารณ์ในช่วงแรกจากแฟนบอลก็ตามนะเออก็เหมือนแบบ ไม่สนน่ะก็ซื้อมาแล้วแล้วก็มั่นใจด้วยนะว่าฝั่งของมาดูเอเก้จะปังกับอาร์เซนอลด้วยเหมือนกันอ่ะคิดเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะกับไลฟ์เมื่อวานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะครับผมเอาก็น่าจะแข่งวันเดียวกับเรานะเปิดตัวในพรีเมียร์ลีกเนี่ยวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยไปเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่ามาดูเอเก้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ โอเคอ้าวคนนึงเนี่ยขายไปแล้วนะครับผมส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็เตรียมจะปล่อยเหมือนกันนั่นก็คืออัลฟี่กิลคริสนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากเบนเจคอบสั้นๆนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีดาร์บี้นะครับผมวัตฟอร์ดนะมิดเดิลสเบอร์รวมถึงแบ็กเบิร์นเนี่ยต่างได้สอบถามเกี่ยวกับอัลฟี่กิลคริสมาในช่วงซัมเมอร์นี้นะและเข้าใจว่าเชลซีเนี่ยกำลังมองถึงค่าตัวประมาณห้าล้านปอนด์นะและไม่มีแผนที่จะปล่อยยืมตัวอีกต่อไปแล้วในตอนนี้ด้วยเหมือนกัน ก็น่าเสียดายนะตอนที่ในยุคของพอชอะก็ มีส่วนกับทีมเยอะเหมือนกันนะในแบบตอนแรกก็เอ้ยน่าจะเป็นแบบนักเตะอะคาเดมี่ที่แจ้งเกิดได้อีกคนนึงแต่สุดท้ายพอมาเลสกาเข้ามาก็ไม่ได้เข้าแผนนะครับผมแล้วก็เลือกเป็นอาจิมปงซะมากกว่านะะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยอัลฟี่กิลคริสจะได้ย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนก็ตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าน่าจะไปทีมในแชมเปี้ยนชิพอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ขอให้น้องได้ทีมที่ดีที่สุดสำหรับน้องแล้วกันนะอ่ะโอเค ทีนี้เริ่มเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทีนี้แวบไปพูดถึงคนนี้หน่อยนะกับซาบิซิมอนนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากฟาบิโซโรมาโนนะแล้วก็รายงานจากบิลรวมถึงเบนเจคอบด้วยนะครับผมอ่ะรายงานจากฟาบิโซโรมาโนเนี่ยบอกว่าเชลซีและอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจในสถานการณ์ของซาบิซิมอนในช่วงซัมเมอร์นี้และเขาเนี่ยพร้อมจะย้ายออกจากไลป์ซิกนะตามที่เปิดเผยไปนะครับผมตั้งแต่เดือนพฤษภานะและสโมสรในพรีเมียร์ลีกชั้นนำเนี่ยได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเขาแล้วนะแต่ยังไม่มีการข้อเสนอหรือยื่นอะไรเข้ามาอย่างเป็นทางการนะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมนะครับผมก็อย่างที่บอกนะก็มีอาจจะมีข่าวว่าจะไปกับบาร์ซ่าหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้เลือกเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกัน รายงานจากบิลนะบอกว่าซาบิซิมอนเนี่ยต้องการจะย้ายไปที่พรีเมียร์ลีกนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยซิมอนได้เปลี่ยนเอเย่นนะครับผมโดยใช้อาลีบารัตนะครับผมมาเพื่อช่วยในเพิ่มความสะดวกสบายในการย้ายทีมนะและบารัตเนี่ยคาดว่าไม่ได้มีการติดต่อกับเชลซีนะและไลป์ซิกต้องการค่าตัวสูงกว่าห้าสิบล้านยูโรที่เขาจ่ายไปในช่วงฤดูหนาวด้วยเหมือนกันนะ ปิดท้ายจะเป็นเจคอบนะบอกว่าซาบิซิมอนเนี่ยต้องการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนะและเชื่อว่าไลป์ซิกเนี่ยต้องการค่าตัวอยู่ที่ประมาณห้าสิบหกล้านปอนด์รวม add-on นะและตอนนี้เนี่ยอยู่ในเรดาร์ของเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลด้วยเหมือนกัน เอาจริงๆป่ะบอกแล้วว่าเข็ดมากเลยกับนักเตะจากบุนเดสลีกาโดยเฉพาะไลป์ซิกเนี่ยโอ้โหดูซื้อมาแต่ละคนเนี่ยแวร์เนอร์เอยเอ็นคุนคูเอยมันไม่ค่อย work ว่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซิลมอนก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับผมว่าถ้าย้ายมาแล้วมันอาจจะไม่ work ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นรอดูกันต่อไปแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยเชลซีกับซาบิซิมอนนะครับผมมันจะมาเชื่อมโยงกันอีกเพิ่มเติมหรือเปล่าที่มีข่าวอะไรมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ไปตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะรายงานจากฟลอเรียนเพเทนเบิร์กของสกายเยอรมนีนะครับผมแล้วก็ฟาบิโซโรมาโนนะมีการพูดถึงนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมฟลอเรียนเพเทนเบิร์กเนี่ยมีการบอกว่า เข้าใจว่าแจ็คสันเนี่ยอยู่ใน list รายชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเนื่องจากว่าสโมสรเนี่ยต้องการหากองหน้าคนใหม่แต่ยังไม่มีความคืบหน้านะและมีตัวเลือกอื่นๆนะครับผมแล้วฝั่งของแมนยูเนี่ยกำลังติดตามสถานการณ์ของแจ็คสันอย่างใกล้ชิดกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้เนี่ยสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะและอาจจะออกจากเชลซีหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมหลายสโมสรเนี่ยได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเขานะครับผมและสัญญาของเขากับเชลซีเนี่ยจะสิ้นสุดลงในปี สองพันสามสิบสาม ด้วยเหมือนกันนะก็ที่เพิ่งต่อไปเมื่อต้นต้นฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผมก็มีทั้งแจ็คสันแล้วก็พาเมอร์นะที่ปรับเรื่องของค่าเหนื่อยแล้วก็ขยายสัญญาออกไปด้วยนะทีนี้ มีรายงานจากโรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยได้แจ้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเกี่ยวกับเงื่อนไขการย้ายทีมของนิโคลัสแจ็กสันแล้วนะและตอนนี้แมนยูเนี่ยยังคงกำลังพูดคุยเกี่ยวกับเป้าหมายกองหน้าภายในสโมสรนะแล้วก็มุ่งเน้นไปที่การขายนักเตะออกเป็นสำคัญเชลซีเนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่รีบร้อนจะขายกองหน้าคนนี้ออกไปด้วยเหมือนกัน ฟังดีๆนะ แมนยูอาจจะยื่นซื้อนั่นหมายความว่ายังไง เนี่ยแมนยูถามข้อมูลมาแล้วและถ้าสมมุติว่าข้อมูลเป็นที่พอใจแล้วก็คิดกันแล้วว่าอาจจะ work ก็ได้อาจจะมีการยื่นซื้ออย่างเป็นทางการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะถ้าจะขายแจ็คสันให้ได้ราคาดีมันก็ต้องขายทีมในพรีเมียร์ลีกนะแต่จะเป็นทีมไหนก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะก็อยู่กับสโมสรมาประมาณสองซีซั่นนะก็ถามว่า work ไหมมันก็มีสิ่งที่ต้องปรับด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าถ้าย้ายไปแมนยูแล้วจะมีกระแสที่ดีเหมือนแบบเนี่ยมาดูเอเก้หรือเปล่าที่ย้ายไปแล้วน่าจะปังนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะว่าแมนยูเนี่ยจะพิจารณาดีลของแจ็คสันว่ายังไงจะเข้ามาซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวมีข่าวเพิ่มเติมไว้มาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอ่ะโอ้โหบางคนบอกว่าอาจจะไม่เอาแจ็คสันก็ได้แล้วเหมือนกันนะเพราะว่าปิดดีล here we go คนนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะกับ กับไบอันเอมเบอร์โมนะครับผมอันนี้เนี่ยเปิดมาก่อนเลยนะจากเดวิดออนสตีนของ Athletic ยู เค นะบอกว่าแมนยูเนี่ยบรรลุข้อตกลงกับเบรนท์ฟอร์ดในการเซ็นสัญญากับไบอันเอมเบอร์โมนะครับผมและดีลเนี่ยระหว่างสโมสรอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าล้านปอนด์พร้อมการันตีนะและอีกสูงสุดนะครับผมประมาณหกล้านปอนด์ในรวมใน add-on นะแบ่งเป็นทั้งหมดจ่ายสี่งวดนะและกองหน้าวัยยี่สิบหกปีรายนี้เนี่ยต้องการจะย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะและยูไนเต็ดเพียงทีมเดียวเท่านั้นการย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยกำลังจะเสร็จสิ้นในเร็วๆนี้แล้วด้วยเหมือนกันทีนี้ เดวิดออนซีนมานะโรมาโนมาปาดเลยบอกว่า ไบอันเอมเบอโมเนี่ยย้ายไปแมนยูแล้วนะ here we go ได้รับไฟเขียวจากเบรนท์ฟอร์ดและบรรลุข้อตกลงระหว่างสองสโมสรนะครับผมแพ็กเกจเนี่ยมูลค่าอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์นะสัญญาเนี่ยถูกตกลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วกับเอมเบอโมนะครับผมเพราะเขาเนี่ยต้องการย้ายไปที่แมนยูเท่านั้นหลังจากคว้าคุนย่ามานะเอมเบอโมเนี่ยคือนักเตะรายต่อไปสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเหมือนกัน เดวิดออนตีนยังไม่หมดแค่เท่านี้นะบอกว่าไบอันเอมเบอโมนะครับผมคาดว่าจะเข้ารับการตรวจร่างกายในสุดสัปดาห์นี้ก่อนที่จะเสร็จสิ้นการย้ายไปจากเบรนท์ฟอร์ดไปที่แมนยูนะข้อตกลงระหว่างแมนยูกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้รับบรรลุกันไปแล้วนะในวันนี้หลังจากที่เจรจาต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์นะและดีลสำหรับกองหน้าวัยยี่สิบหกปีรายนี้เนี่ยมีมูลค่าสูงถึงเจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์เลยด้วยซ้ำ ปิดท้ายจะเป็นเจคอบนะบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยบรรลุข้อตกลงกับเบรนท์ฟอร์ดในการเซ็นสัญญากับไบอันเอมเบโมนะดีลเนี่ยมีมูลค่าหกสิบห้าล้านปอนด์พร้อม add-on อีกหกล้านปอนด์นะครับผมและเอมเบโมเนี่ย เสร็จสิ้นการย้ายในเวลานี้เนี่ยการเดินทางจากอเมริกานะเพื่อเตรียมทีมก่อนที่จะเปิดฤดูกาลด้วยเหมือนกัน ก็เนี่ยเจ็ดสิบอ่ะประมาณเนี้ยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดอะไรก็ว่าไป คือถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยบางคนก็จะบอกโหไม่มีตังค์ไปซื้อแจ็คสันแล้วหรือเปล่านะแต่มันแค่อย่าลืมนะว่าแมนยูเนี่ยเสริมแค่สองตำแหน่งเองนะเว้ยตอนนี้เนี่ยถูกป่ะเสริมแค่ เขาเลยนะตัว support กองหน้าแต่ยังไม่มีกองหน้าที่ไว้ใจได้ก็ไม่รู้ว่าแจ็คสันไว้ใจได้ด้วยหรือเปล่าก็ลองคิดดีๆแล้วกันนะเออมีตัวจ่ายแล้วมีแบบแจ็คสันมีสักคนนึงอาจจะ work ก็ได้นะอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ work ก็ได้ด้วยเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับผมว่าอ่ะไบอันเดเบโมจะใส่เสื้อเบอร์อะไรนะถ้าจำไม่ผิดเหมือนคุณย่าจะใส่เบอร์สิบไปแล้วด้วยเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเลือกเบอร์ไหนจะเป็นเบอร์สิบเก้าหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันสำหรับไบอันเอมเบโมนะครับ โอเค ยังอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์นะ แต่เป็นเกี่ยวกับคนนี้นะครับผม คนนี้คือเจมส์แทฟฟอร์ดนะ ตอนนี้เนี่ยเป็นผู้รักษาประตูของเบอร์ลี่อยู่นะ คือก่อนหน้านี้เนี่ย มันก็มีข่าวนะว่า โอ้โห นิวคาสเซิลเนี่ย น่าจะได้ น่าจะได้นะ แต่รายงานจากโรมาโน่เนี่ยบอกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้อดีตทีมเก่านะครับผมก็เป็นแก๊งเดียวกันเนี่ยแหละกับพาเมอร์ดีแลบอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีการบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยกำลังพิจารณาในการที่จะดึงนะครับผมเจมส์แทฟฟอร์ดเนี่ยกลับมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ก็จะต่อเมื่อนะครับผมจะดึงมาเพื่อเมื่อกรณีที่ว่าปล่อยผู้รักษาประตูบางคนออกไปนะออเตกาเอยเอเดซอนเอยอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นแบบนั้นนะทีนี้เขาบอกว่ามีการติดต่อเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะเนื่องจากว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีเงื่อนไขในการซื้อกลับนะซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลนะว่าทำไมดีลของเขากับนิวคาสเซิลเนี่ยมันยังไม่ได้รับการยืนยันแล้วก็ไม่คืบหน้าเลยด้วยเหมือนกันนะครับ เอาจริงๆผมว่าผมก็อยากได้ตัวนี้เหมือนกันนะถ้าในกรณีที่ว่าอ่ะยังไม่อยากได้ตัวเก่าๆมาเป็นประสบการณ์แบบเขาเรียกนะตัวไม่ได้อยากได้ตัวประสบการณ์มาอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็ เออถ้าสมมติว่าจะมีตัวที่เหมือนโจชิวน่าจะพร้อมผลักดันหน่อยก็น่าจะเป็นตัวนี้เหมือนกันป่ะเออก็คือเจมส์แทฟฟอร์ดนะครับผมร่างกายดีแล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยจะไปที่นิวคาสเซิลหรือจะไปที่แมนซิตี้หรือว่าจะเป็นเชลซีที่จะได้มาอันนี้ไม่รู้เดาเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมมาคิดเห็นครับวันนี้เชลซีแอบเลซิมอนอยากได้หรือเปล่า ถ้าถามผมผมแม่ง มันก็ดูเป็นนักเตะที่น่าจับตามองนะแต่ มันดูแบบ เข็ดอะอย่างที่บอกเข็ดกับนักเตะจากไลป์ซิกเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีข่าวหนาหูเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะแล้วก็อาร์เซนอลเปิดตัวมาดูเอเก้แล้วเรียบร้อยนะคิดว่าจะปังหรือจะแป๊กนะลองแชร์มาดูแล้วกันแล้วก็สุดท้ายคิดว่าแมนยูเนี่ยจะยื่นซื้อฝั่งของนิโคลัสแจ็คสันหรือเปล่าคิดเห็นในคลิปวันนี้ทิ้งคอมเมนต์ไปได้เหมือนเดิมคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ